รอไทยรัฐที่เดียวเนาะตอนนี้
เริ่มได้แล้วนะ
เออ
เริ่มได้แล้ว
ไลฟ์ TikTok
พร้อมนะคะทุกคน
แป๊บนึงนะตากล้องพร้อมไหมจ๊ะ
ปิดเพลงให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวลิขสิทธิ์
เอาเลย เอาเลย
อ่ะพร้อมมาสามสองหนึ่งอ่ะ
ครับ
มาว่าที่คุณแม่หาซิงเกิลใหม่
เต้น
สวัสดีค่ะ
เลยสวัสดีค่ะ
ฮักปลงเป็นยังไงบ้างคะ
ฮักปรุง
ซิงเกิลใหม่ฮักปลงค่ะ ก็เป็นซิงเกิลที่ธัญญาได้มาร้องหมอลำแบบเต็มตัว
เออ
ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบมีหมอลำแจมในเพลงบ้าง หรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงช้าอันนี้ก็จะเป็นแนวจังหวะสนุกสนุกแล้วก็เป็นหมอลำแบบม่วนๆเลย
จ้ะ
แล้วก็เนื้อหาเพลงจะเป็นเกี่ยวกับว่าเราแบบ
เออ move on เออ
ปลงใช่ปลงกับความรักที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เออ
จะเป็น feel แบบสนุกสนาน
กลับมาเต้นในรอบแบบหลายเดือนหลายปีเลย
หลายปี
โอ้ ถ้าแบบนับจากซิงเกิลก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปตายโลดประมาณปี61
โอ
ใช่ค่ะ ก็กลับมาเต้นแล้วก็กลับมาแบบทำเพลงเร็วในรอบ6ปี
้ ปี เออจริงๆมันเป็นแนวแบบว่าเซิร์งหมอลำด้วยเป็นการ
ถนัด
ใช่
ลองของเราครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ คือหนูอะแม่เป็นหมอลำอยู่แล้ว แล้วเราก็คือร้องหมอลำได้
เออ
แต่ว่าไม่มีความมั่นใจว่าแบบเราจะร้องเหมือนหรือเปล่า
เออ
แต่พอหลังๆมาเราได้ไปเล่นคอนเสิร์ตหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ร้องหมอลำเยอะ
ฮะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีสักซิงเกิลที่ทำเป็นหมอลำบ้าง
เออ
เตรียมงานนานไหมคะกับซิงเกิลนี้
น่าจะประมาณตั้งแต่เดือนตุลาค่ะไม่ว่าจะเป็นหาเพลง
อืม
แก้เพลง แก้ดนตรี แล้วก็มาตอนท้ายก็คือแบบแก้ MV ใช่หลายสิ่งมาก
เออ จริงๆเพลงนี้คือเปิดมาเหมือนธัญญาหลอกคนฟังก่อนด้วยความแบบช้าๆซึ้งๆเศร้าๆก่อน
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเปิดมาแบบเป็นเพลงช้า
เออ
คนก็จะแบบงงว่าเอ้ยเอาอีกแล้วหรอ เพลงเศร้าอีกแล้วหรออย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอแบบพอเข้าท่อนเพลงเร็วปุ๊บก็คือม่วนเลย
เออ
อื
เออ
เราคาดหวังกับเพลงเนี้ยมากน้อยแค่ไหน
ม
จริงๆหลังๆมาหนูทำเพลงเนี่ยหนูคิดแค่ว่าเราทำให้เต็มที่ในทุกๆเพลงค่ะ แล้วก็ผลออกมายังไงก็ไม่เป็นไรใช่แต่ถามว่าคาดหวังไหมก็อยากให้แบบพี่ๆหมอลำหรือว่าคณะต่างๆได้แบบเอาไปเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
คือเราก็ยินดีถ้าเขา
ใช่
เราก็ยินดีถ้าเขาจะเอาไปเล่นใช่ไหม
เล่นได้ค่ะ ก็ไม่ได้แบบมีค่าลิขสิทธิ์ใดๆ คือสามารถแบบว่าเล่นได้เลย
อ๋อ ได้เลย
ใช่
อยาก
วันนี้ปล่อยวันแรกด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้ปล่อย MV วันแรก
ปล่อย MV วันแรกค่ะ เมื่อประมาณ 10 โมงเช้า
อย่าง MV
อืม
ได้ไปเช็ค feedback
ก็คือเดินทางไปที่นู่นเลยไปถ่ายทำที่อุดรธานีเลย
ถ่ายทำที่อุดรธานีคือด้วยความที่พอเป็นเพลงหมอลำปุ๊บหนูก็เลยแบบเหมือนอยากอิงสถานที่ที่แบบคนกำลังแบบท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ท่องเที่ยว
แล้วก็พอดีที่ตรงนั้นเราได้ไปไหว้แล้วเรารู้สึกว่ายังไม่ได้มีศิลปินคนไหนไป
ฮะ
ไปท
ทำเพลงอยู่ตรงนั้นไปถ่ายทำตรงนั้น แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอาสถานที่ตรงนี้เป็นการเล่าเรื่องดีกว่า ว่าแบบเราเคยไปกับผู้ชายคนนี้แล้วก็แบบมาอกหักตรงนี้วันนี้กลับมาแบบคนเดียวด้วยความแข็งแกร่งใช่
ฮะ เออ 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 story ในเรื่องไม่ใช่ชีวิตจริงเราใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เพราะชีวิตจริง happy
<laughs> เออ
ำค่ะพอไปที่วัดตรงนั้นมีขอพรหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
จ้ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็
เรื่องมันอยู่ตรงนี้แหละ
ที่เขาต้องการนี่แหละ
ไทยรัฐเขาจะขอหวย
เขาจะหวยจุดธูปหน่อยอะไรหน่อย
มีแล้วมีแล้ว
ราวอะไร
เออ
เล่าสักนิดนึง
บ้างไหมคะย่า
ก็ ขอพรเกี่ยวกับเพ ลงเลยค่ะก็บอกท่านว่าเราจะมาถ่ายทำที่นี่นะขอให้เพลงนี้แบบปังๆแล้วก็ให้คนได้แบบรู้จักสถานที่เยอะขึ้นเป็นการเปิดเมืองจริงๆตรงนั้นน่ะเป็นเมืองเก่าค่ะเป็นเมืองเก่าที่เพิ่งขุด
เออ อืม เออ
พบเจอใช่
เออเออ อ๋อมันมีความรู้สึกอะไรพิเศษไหมย่า
บอกท่านไว้ ที่วัดป่าหนอง
ตอน
กับที่
ตาด
ทำอ่า
นี่ ตอนที่เราเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
ก็คือเราเป็นคนแบบศรัทธาเรื่องปู่กับย่าพญานาคอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยที่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับปู่ย่าพญานาคด้วยค่ะก็เลยเอาตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้มันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอุดรธานี
บอก
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวที่ข้ามมาใช่
ด้วย
แต่ว่าระหว่างถ่ายทำก็คือราบรื่นใช่ไหมย่าพอขอปู่ขอย่าไปแล้ว
ราบรื่นมากค่ะ
มีปาฏิหาริย์อะไรที่เราสัมผัสได้ไหม
เออ
อะไรนะคะ
มีปาฏิหาริย์อะไรที่เราสัมผัสได้ไหม
ปาฏิหาริย์
ยังไม่มีค่ะแต่ว่าคือตอนนั้นเนาะคือหนูก็ด้วยความที่แบบเรามีน้องด้วยแล้วก็แพ้ทุกวันเลยช่วงนั้นแต่พอวันที่ไปถ่าย
อ่า อืม
MV อ่ะก็คือสบายมากไม่แพ้เลย
อืม ตอนถ่าย MV เนี่ยเห็นบอกว่าย่าก็คือท้องแค่2 เดือนเองตอนนั้นตอนแรกตัดสินใจว่าจะถือเคสไม่บอกใคร
ใช่ค่ะ ใช่ก็ตอนนั้นท้อง2
เออ
เดือนเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังอยากทำอะไรให้มันแบบปกติอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังไหวอยู่ก็เลยตัดสินใจถ่ายเลย
เออ แล้วตอนหลังทำไมถึงยอมบอกคะย่าว่าเออหนูท้องแล้วนะอะไรเงี้ย
ครบ ครบ 3 เดือนแล้วค่ะเป็นการถือเคล็ดที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นทางอีสานหรือว่าคนไทยทั่วไปบางคนก็ถือเหมือนกันก็คือรอให้น้องแบบแข็งแรงก่อน
เออ อ่า เออ เออ
ใช่
แสดงว่าเพลงนี้มันมาก่อนใช่ไหมมาก่อน
มาก่อน
มาก่อนค่ะ
ตอนเต้นเพลงนี้คือ2 เดือนนะ
แล้วก็ ใช่ plan MV ก็ออกแล้วแล้วก็มารู้ว่ามีน้อง
ต้องปรับเยอะไหมย่าตอนถ่ายอะไร
เออ
เอ่อไม่ได้ปรับค่ะไม่ได้ปรับก็คือไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเต้นอะไรเงี้ยก็คือรู้แล้วว่ามีน้องก็บอก
เงี้ย
choreograph ว่าให้ safe ลงในเรื่องของการกระโดดอะไรเงี้ย
เออแต่
เออ
ใช่
ส้นสูงเราก็ยังใส่อยู่นะ
ได
<laughs> อันนี้คนก็บอกมาอยู่ว่าเออให้หยุดใส่ส้นสูงว่าเดี๋ยวขอวันนี้วันเดียวค่ะ
้
<laughs> แต่ว่า
<laughs> ขอสวยก่อน
ใช่แต่ว่าเวลาขึ้นคอนเสิร์ตหลังๆมาก็คือเปลี่ยนรองเท้าแล้วเพราะว่าพอขึ้นปุ๊บแล้วคนก็บอกว่าน้องย่าเปลี่ยนรองเท้าหนูก็โอเคไปเปลี่ยนรองเท้าให้ตามใจแฟนคลับแล้วก็เพื่อสุขภาพตัวเองด้วย
อ่า เออ เออ แต่ว่าในเพลงอ่ะตอนนั้นคือหนูท้อง2 เดือนแต่ก็เต้นสะบัดใส่เต็มมากนะธัญญาเอ็มวี
ค่ะ ใช่ก็มันพอบอกว่าให้เบาๆแล้วท่าเต้นมันต้องสะบัดอ่ะมันก็เบาไม่ได้
เออ
แล้วเรากังวลไหมคะตอนเต้นเพราะว่า
คือหนูอะใช้วิธีการแบบเหมือนมั่นใจว่าตัวเองแข็งแรงแล้วก็มั่นใจว่าน้องก็แข็งแรงก่อนก่อนถ่ายก็อุลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็เหมือนบอกเขาว่าทำงานกันนะลูกใช่ใช่เดี๋ยวแม่พาเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ เออทำอะไรกับแม่นะ อาโลเขาไม่เออ
ปรึกษาแล้วค่ะก็คุณหมอก็บอกว่าให้แบบ save ตัวเองให้มากที่สุด
ไม่แล้วทางอารมณ์เขายอมเหรอ
อาโลเขายอมไหม
เขาเขาก็ต้องตามใจหนู
หรอคือเขาแต่เขาก็มีเป็นห่วงมีเตือนหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับว่าเออระวังนะโชคดีหรืออวยพรอะไรอย่างงี้ไม่รู้
ใช่ มีเป็นห่วงค่ะว่าแบบให้ save ตัวเองเยอะๆอย่าแบบสะบัดเยอะอะไรอย่างงี้
เออ
มีลืมตัวบ้างไหมมีลืมตัวบ้างไหม
มีค่ะมันจะมีแบบเหมือนท่าแบบสะบัดตูดแบบเซิ้งๆหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ ยกสะโพกเออ
แล้วก็มีบ้างแต่ว่าก็พยายามอยู่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่ว่าคือหนูก็ได้แบบได้
เออ
save ตัวเองแบบดีพอสมควร
เออซึ่งหลังจากถ่ายทำอะไรเสร็จหนูก็ไปพบคุณหมอตามนัดแล้วก็ปกติ
เออ
ใช่พอไปพบคุณหมอหลังจากที่ถ่าย MV เสร็จน้องก็แบบยืดแขนยืดขาให้ดูเลยใช่
เต้นเลย
เต้นตาม
เต้น challenge คุณแม่ได้
เต้นตาม
ใช่
แล้ว
คือชัดมากว่าเขาดิ้นค่ะ
เออ
เออ
ณตอนนี้กี่เดือนแล้วอะไรยังไงอัปเดตหนะครับพี่ย่า
ตอนนี้ 14 สัปดาห์ประมาณ3
ค่ะ
เดือนกับอีก2 อาทิตย์ใช
เดือนกว่า เออ่
แล้วทราบเพศแล้ว
เราต้องปรับอะไร
ทราบเพศอีกวันที่6 มีนานี้ทราบเพศค่ะ
ลุ้นไหมเราลุ้นไหม
ลุ้นมากค่ะคนรอบข้างก็คือลุ้นกันหมดเลย
เออย่าอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้แต่ว่าใจก็อยากได้ผู้หญิง
อ๋อ
เออ
และอาโล่ล่ะ
อาโลก็อยากได้ผู้หญิงค่ะแต่เขาก็ทายว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
อ๋อ เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเชื่อเซนส์เขาแล้วเขาก็
อ๋อ
มันมีความเชื่อว่าถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายแล้วจะออกมาเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยดักไว้ก่อน
ใช่ ใช่
เออจริงๆแล้วคือพอ
พอทราบ
ที่หนูวางแผนไว้เนี่ยพอทราบท้องแล้วหนูเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองแค่ไหนคะ
หรือมี plan ชีวิตอะไรไหมที่เปลี่ยน
อืม
อืม
ไปที่ต้องเปลี่ยนเพื่อน้องเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยค่ะก็คือถามทางค่ายว่าคอนเสิร์ตอีเวนต์ของค่ายที่
อืม
plan ไว้จนถึงสิ้นปีอย่างเงี้ยหนูขึ้นได้ไหมจริงๆเราเตรียมใจไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องซิงเกิลก็คือพอรู้ปุ๊บก็คิดแล้วแหละว่าอาจจะไม่ได้ทำเพลงเสร็จแล้วแต่อาจจะไม่ได้ถ่าย MV หรืออาจจะยุติไว้ก่อนแต่ว่าเนี้ยคือทางค่ายบอกยุติทำไมแบบไม่ได้มีในความคิดเลยอะไรเงี้ยเขายินดีด้วยกันหมดอะค่ะก็หนูต้องขอบคุณทางอาสยามด้วยที่แบบว่าช่วย support หนูแบบหลายๆอย่าง
อืม
วางแผนต่างๆแล้วก็ ในเรื่องของคอนเสิร์ตก็ยังรับได้อยู่แล้วก็ที่รับค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะก็ยังไปได้จนถึงแบบ7
อืม
เดือนเลย
เออเห็นบอกว่ารับงานยาว
อยากคลอดเลย
ใช่ก็มีการ
2 เดือนท้าย
ดีไซน์กับสไตลิสต์ไว้ค่ะว่าการแต่งตัวในตอนที่ท้องใหญ่เราจะแบบแฟชั่น
อืม
แบบไหน
ไหน
เออ
ใช
แล้วคิดไหมว่าจะมีโปรเจกต์ตอนใกล้คลอดอีก
่ คิดว่าจะมีค่ะ
โอ้โห
ใช่ตอนที่แบบท้องใหญ่ก็จะมีทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างนี้เรื่อย
อ่า
อ่ะพี่ยาย้อนกลับไปวินาทีที่แบบตัวเองทราบว่าตัวเองเป็นคุณแม่
อืม
ๆค่ะ
หน่อย ตอนนั้นเห็นว่าน้ำตาตื้นน้ำตาไหลเลยยังไง
เออ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราแค่อยากจะเหมือนหยุดคุมเพื่อที่จะแบบบำรุงมดลูกคือก็อยากมีแล้วแหละทีนี้พอหยุดเดือนเดียวแล้วน้องก็มาเลย
บ้าง อ่า โอ
โอ้
้
ก็คือเหมือนจริงๆเราคิดว่าน่าจะสักปลายปีหรือปีหน้าก็น่าจะมีน่าจะพร้อม
เออ
พอแบบน้องมาก่อนเราก็รู้สึกโอ้โหมาเร็วมากแล้วก็น่าจะอยากมาปีมังกรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่ว่าปีนี้ดี
ก็ ใช่ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะ
อาโลนี่เขาไม่เฮเลยเหรอว่าแบบโอ้โห
เขาอยากได้ตั้งแต่แรกแล้วคือเขาเป็นคนแบบขอร้องให้หนูว่าให้หนูหยุดได้ไหมให้หนูแบบว่าไม่ได้หมายถึงหยุดทำงานนะคือหมายความว่าหยุดคุมได้ไหมใช่
เออ เออ หยุดคุมเออ
เรียกว่าเปิดปุ๊บ 70ปั๊บเลยใช่ไหม
คราวนี้เหมือนแบบว่า
ใช่ค่ะก็ ทุกคนก็ยินดีหมดเลยคือแม่ก็อยากได้หลานแม่บอกว่าไม่ได้รอแบบลมๆแรงๆแล้ว <laughs> ใช่
เขายืดอกไหมอาโลเขายืดอกไหมย่าแบบอืม
อะไรนะคะ <laughs>
ก่อนท้อง
ฝัน
ฝันละ
ฝันเห็นแบบ ฝันเห็นพระฝันเห็นพระธุดงค์
อ๋อ
เหมือนเข้าไปในป่าแล้วก็มีพระเยอะมาก
นี่แหละ
อืม
อืมที่จริงอารมณ์ก็ยืดอกไปบอกปล่อยปุ๊บเชื่อพ่อมันแรง
ผู้ชายแน่เลย
ใช่ก็เขาก็ภูมิใจ
เออ
<laughs>
พูดถึงงานมั่นที่ผ่านมาหน่อย
แล้วอย่าง
อ่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เกิดขึ้นปกติอยู่ในแผนอยู่แล้วหรือว่าพอรู้ว่ามีน้องก็เลยต้องมั่นแล้วแหละต้องจัดงานแล้วแหละ
อ่าจริงๆอ่ะเราก็มี plan อยู่แล้วว่าไม่ปีนี้ก็ปีหน้าแต่พอมีน้องมาแล้วเนี่ยก็เลยอยากทำให้ถูกต้องแล้วก็อยากแบบว่าเหมือนขอขมาผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบจัดงานมั่นขึ้นมาแบบกระทันหันนิดนึง
อืม อืม อ๋อ อ๋อก็คือเป็นงานภายในเลยใช่ไหมฮะย่า
อ๋อแสดงว่าจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะก็จริงๆหนูต้องแบบขอโทษแบบผู้ใหญ่หลายๆท่านมากๆที่หนูไม่ได้เชิญแล้วก็
อืม
มีหลายคนที่สำคัญกับชีวิตเราแล้วเราไม่ได้แบบไม่ได้ทักไปบอกอะไรเงี้ยค่ะก็
อืมอืม
รองานแต่ง
อ่า
รองานแต่งก็จะเชิญให้ครบทุกคนแน่นอน
แสดงว่าจริงๆแล้ว
อันนี้เรา plan งานฉลองแต่งไว้เมื่อไหร่
งานแต่งเนี่ย plan ไว้ว่าน่าจะให้น้องคลอดก่อนแล้วก็อยากจัดเป็นงานเดียวกันกับงานผูกแขนน้องเลยรับขวัญน้องเลยอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบรวมทุกคนได้แบบเห็นหน้าน้องด้วย
อืม อ๋อ เออ แล้วลูกได้อยู่ในงานแต่งเราด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
ทางคุณปู่คุณย่าเตรียมของรับขวัญไว้หรือยัง
ก็เตรียมมีเตรียมแล้วบ้างค่ะทางนู้นก็เห่ออยู่
เออ
ตอนนี้ยังมีอาการแพ้มีอาการอะไรอยู่ไหมคะ
เริ่มดีขึ้นค่ะแต่ว่าช่วงแรกๆคือหนักเลยกินอะไรไปก็จะแบบคลื่นไส้อย่างเงี้ยตลอด
มีเหม็นหน้าสามียัง <laughs> มีไหม
มีแบบหงุดหงิดช่วงแรกๆที่ยังไม่รู้ใช่ค่ะหงุดหงิดแบบเหมือนไม่อยากให้เขาอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเราได้ข้ามตัวเขายัง
ยัง
ถึงอย่างจะข้ามไหม
แต่เขาก็มีแบบผื่นขึ้นหน้าแล้วก็มีแบบ
แพ้แทนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูก็ไม่เข้าใจว่าแพ้แทนเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนเขากินอะไรที่อยากกินดึกๆก็คือออกไปนั่งกินคนเดียวอย่างเงี้ยก็มีคืออยากกินมากใช่
เออ เออ เออ
อย่างตอนนี้เราเตรียมตัวการเป็นคุณแม่ยังไงบ้างแบบการเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างนี้มีบ้างไหมครับพี่ย่า
อืม
การเลี้ยงลูกเหรอคะอ๋อ
ศึกษา
ศึกษา
ก็ดูใน TikTok เยอะค่ะก็ดู
อยู่ใน TikTok เหรอ
ใช่
เออ
คือใน TikTok
เออ
เป็นศูนย์รวม
อ่าแหล่งการเรียนรู้เออ
เป็นศูนย์รวม ใช่ค่ะก็ จะมีเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นทั้งมีตั้งแต่พระเลยนะคะที่มาแบบไลฟ์เกี่ยวกับแบบ
เออเออ
ข้อธรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าคำสอน
มีคุณหมอ
อ่า
ที่มาไลฟ์อธิบายต่างๆหรือว่ามาแบบอัดคลิปลงเงี้ยเราก็ไปตามคุณหมอสูตินรีเวชใช่ก็เก็บข้อมูลหลายๆอย่าง
อืมอืม เก็บข้อมูลไว้เออ เออมีความกังวลไหมธัญญาเพราะวันหนึ่งเราเป็นแบบสาวน้อยแล้ววันหนึ่งอุ๊ยฉันต้อง
ก็ดู
เป็นแม่
รับบทบาทเป็นคุณแม่แล้วว่าเออ
แบบเป็นคุณแม่
ถามว่ากังวลไหมแรกๆค่ะ
อืม
แรกๆที่รู้คือกังวลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงไม่รู้ว่าชีวิตจากเนี้ยจะแบบเปลี่ยนไปยังไงแต่สุดท้ายแล้วพอเรื่อยๆมาหนูก็เริ่มปรับตัวว่าเออมันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ทุกอย่างมันก็มีทางออกหมดแล้วชีวิตเราอ่ะเจออะไรมาแบบหนักมากๆแล้วครั้งเนี้ยอาจจะเป็นแบบความสุขครั้งใหม่ที่เรา
อืม อืม
เราอยากมีอ่ะเรารู้สึกว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้สมบูรณ์ครอบครัวทางอาโลเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์เราก็เลยแบบอยากสร้างขึ้นมาใหม่ให้มันสมบูรณ์แล้วก็เชื่อว่าเขาจะมาเติมเต็มความสุขในชีวิตเราแล้วขนาดเราตัวคนเดียวอ่ะเราก็ยังแบบดิ้นรนจนสุดๆแล้วพอเรามีลูกขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ตัวเองตายอ่ะใช่
อืม
เห็นว่าให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลทั้งอาลูแล้วก็น้องให้
มี
อืม
ดีที่สุดเลย
ค่ะก็เป็นน่า เป็นสัญชาตญาณของแม่แหละที่ตั้งแต่ได้ยินเสียงหัวใจตั้งแต่เขาดิ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดแต่วิธีการเลี้ยงหรือการดูแลเนี่ยก็แล้วแต่บุคคลไป
กับคุณแม่ย่าเองให้แบบพูดย่าได้คุยกับคุณแม่ไหม
แม่เนี่ยแม่จะเลี้ยงเอง <laughs> ใช่
อ๋
หรอ
แม่คืออยากเลี้ยงมากแล้วก็รอมากเวลาไปอุลตราซาวด์เขาก็จะนั่งดูวิดีโอตลอดทั้งวันเลย
อ
เออ
บางคนตั้งชื่อรอแล้วนะของเรามีบ้างไหมคุยกัน
เราก็คุย
เออใน
เฮ้ยชื่ออะไร
กันกับ
ใจ
ดีลูกเรา
อาโล่เลยว่าแบบจะตั้งชื่อน้อง
มีค่ะแต่ว่าก็รอติดตามใน TikTok ว่าเราจะลงคลิปเรื่อยๆโอ้คอนเทนต์รัวๆค่ะ
เออ มีคอนเทนต์ในนั้นเกี่ยวกับลูก เออ
เพราะว่าตั้งแต่พอรู้ปุ๊บก็ถ่ายคลิปต่างๆเก็บไว้เพื่อที่
อืม
พอครบ3 เดือนปุ๊บเนี่ยเราก็ลงคลิปรัวเลย
อ๋อ
อ่ะธัญญาย้อนถึงดราม่าบ้างตั้งแต่
ค่ะ
ยังไม่ออกมาเปิดว่าท้องจนออกมาเปิดว่าท้องแล้วก็เจอดราม่าตลอด
มีค่ะ
ค่ะจริงๆไม่ได้มีหนูรู้สึกว่าไม่มีนะก็คือสำหรับคนทั่วไปก็จะแสดงความยินดีกันแทบจะทั้งหมดอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆแบบ
ค่ะ
แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอเราเปิดออกมาปุ๊บทุกคนก็แบบยินดีด้วย
อืม
ด้วย
บางคนที่บอกว่าเออท้องก่อนแต่งอะไรเงี้ย
บางคนที่บอกว่าท้องก่อนแต่งแล้วราคาถูกงี้ใช่ไหมคะ
เออ
อุ้ย
แสดงว่าเราเห็น
แรงมาก
อ๋อ
อ๋อมันก็ว่อนอยู่ใช
เอ่อ
คืออันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ว่าหนูก็ได้เนาะเพราะเขาก็ไม่ได้ว่าหนู
ค่ะ เออ
แต่ว่ามันก็ถูกหนูเพราะว่าหนูท้องพอดี
เออ เออ
แล้วก็ถูกคุณแม่หลายๆคนที่แบบท้องก่อนแต่งก็หลายๆคนเลยสมัยนี้แบบหนูว่ามันปี
อืมอืม
2024 แล้วว่าแล้วก็ไม่ได้มีใครมานั่งจับผิดหรือว่ามานั่งตีค่าราคากันอยู่แล้วว่าถูกหรือแพงคุณแม่ที่แบบ
อืม อืม
ท้องก่อนแต่งหลายๆคนเขารวยเป็นพันล้านร้อยล้านก็มี
อ่า
ใช่ค่ะคือเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าครอบครัวจะสูงส่งหรือว่าครอบครัวจะรวยมากแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาตีค่าราคาใครว่าราคาถูกหรือราคาแพง
อืม
อืม
กับหลายๆคนที่เขาบอกว่าเขาเกาะกระแสเราไม่หยุดนี่รู้สึกยังไงบ้างพี่ย่า
เออนี่ล่ะ
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตรงนี้หนูก็ไม่ได้มองว่าเกาะหรือไม่เกาะอะไรค่ะก็แล้วแต่ว่าใครจะทำตัวยังไงสังคมก็มองออกทุกคนก็มองออก
อืม อืม
แต่เรา
ใช่
อยากทำอะไรให้เขาหยุด
ก็เห็นพอทราบใช่ไหม
อยากทำอะไรสักอย่างให้เขาหยุดไหมคะ
อืมแล้วคนบอกเอ้ยธัญญาไม่ฟ้องไปเลยเหรอหรืออะไรยังไงดีใช้กฎหมายจัดการ
หนูว่าเปลืองค่าทนายเฉย
อืม
มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับ ถ้าเขาไม่หยุดอย่างเงี้ย
อืม
ทำไงก็ไม่หยุดก็ต้องปล่อยค่ะถ้ามีความสุขที่จะทำก็
เออ
หนูก็คิดว่ามันเป็นความสุขของเขาเราก็สาธุบุญด้วย
เออให้เขาคิดเองได้พอ
อย่างที่เราออกมาโพสต์ว่าเรื่องข่าวท้องนี้แล้วก็บอกว่าอย่าขึ้นรูปคู่กับเขาอายคน
อ๋อ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆค่ะแล้วพอ เราไปแปะรูปคู่กับคนที่ไลฟ์สดแบบ พูดแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากแบบไม่อยากแปะรูปคู่ไม่อยากให้พี่ๆสื่อไปแปะรูป
อืม อ่า
มันรู้สึกอายคนที่มันเป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆแล้วไม่จบสักทีแล้วคนน่ะก็จะคอมเมนต์ว่าแบบแซะกันไปแซะกันมาซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าหนูอ่ะไม่ได้พูดอะไรเลยหนูอยู่ในพื้นที่ของหนูตลอด
เออ อืมอืม อืม
แล้วพอมันเป็นข่าวคู่กันบ่อยๆคนก็หาว่าทะเลาะกันเพราะผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะมันอายคนมากๆ
เออ
หนูสงสัยไหมว่าเขาเป็นอะไร
เออ
เออเขาเป็นอะไรไม่จบกับเราสักที
ทำไมเขาไม่
เออ
เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
หนู
คือเรา
คะ
มูฟออนมีครอบครัวมีอะไรใหม่ไปแล้ว
จบแล้วเขาไม่จบ
หนูก็สงสัยเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าหนูก็ต้องปล่อยผ่านใช่
เออ
ไม่มีจะมีนัดเคลียร์ไหมจะได้จบจบเขาบอกเขาเป็นอะไรกับฉันนักหนา
ไม่มีประโยชน์ค่ะใช่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบเคลียร์อะไรทุกวันนี้คือมันเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วเนาะหนูก็ชินค่ะ
อืม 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 อืม
พูดได้ไม่เป็นไร
ปรับตัวได้แล้ว
เออมัน รู้สึกว่าไม่อยากไปเสียเวลากับตรงนั้น
อยาก
ใช่
ฝากอะไรถึงเขาไหมถ้าเขาดูอยู่
หนึ่งคำก็ได้ฝากก็ได้
ไม่ คือ อยากฝากอะไรถึงเขาใช่ไหมทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทัวร์ลงหรือว่าอะไรตอนเนี้ยให้ย้อนกลับไปดูการกระทำตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรไว้ทำไมคนถึงไม่ชอบไม่ใช่มาโทษแต่
เออ
FC หนูว่า FC หนูไปเม้นแซะ
อืม
ทำไมเขาถึงแซะจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองใช่
เออ
หนูกลัวไหมว่าเขาดูไลน์นี้หรือแล้วอาจจะยังไม่จบต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แน่นอนค่ะหนูชินแล้วค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้องมีอะไรต่อแน่นอนเนาะ มีละ
<laughs> มันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมหากาพย์ไปถึงตอนไหนแต่ว่าก็ คือสำหรับหนูหนูจบแล้วก็หนูก็ไม่อยากพูดถึงแล้วไม่อยากแบบไม่อยากให้มันเป็นข่าวคู่กันว่าทะเลาะกันว่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่าอายมากเลยนะคะอายเถอะจริงๆ
เออ อืม ก็เริ่มต้นที่พวกพี่นี่แหละอย่าถามสักทีเนาะเอออ่ะโอเคค่ะ เรียบร้อย
อินเสิร์ตหน่อยนะลูก
insert
มอง
อะไรขึ้นมาเฉย